สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมนะครับ ฟลุ๊ค Gamer นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Fivem นะครับ อยู่เซิร์ฟ Unreal ตอนนี้ผมมาแบบ เล่น role จ่ารอดนะครับ มาดูว่าผมจะรอดไหมครับ แต่ใครก็บอกว่าผมเหมือนพี่เปานะ เหมือนตรงไหนอะ นี่มันจ่ารอดออนล็อกชัดๆแต่ผมไม่รู้นะว่าคอมผมจะไหวแค่ไหนอะคือผมปรับภาพลงต่ำสุดแล้วนะ ว่าอาจหน้าจอมันกระตุกอะแต่ผมเล่นปกติผมเปิดเงาผลอะไร เปิดอะไรมันเล่นปกตินะ แต่พอแบบอ่านหน้าจอแล้วแบบ ก็คือมันช้าครับ มันกระตุกเลยอะผมก็เลยต้องปรับลงนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวแค่ไหนนะ ถ้าไหวแค่ไหนก็ไหวแค่นั้นนะ คอมผมอะ มา ผมจะมาปั่นคนนะครับ แบบจ่ารอดแบบหาเสียเซิงอะไรเงี้ย ตอนนี้มากับไอ้พวกโง่ในดิส2คนนะครับ เนี่ย เราเปิดไมค์เลย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ เฮ้ย มึงได้ยินไหมเนี่ย
ดุงไม่อยู่ยัดแม่ดุง
ฮัลโหล มึงได้ยินไหม
อะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
มาริโอมาเลย
เอ้ย เป๊ะ พากูไปที่ที่แบบมีคนเยอะๆดิ หาสาวดิ
อีไงตรงเนี้ย
ตรงไหน
มึงจะไปคาบของหรือเปล่าอะไรล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงกูพาไป
จีบสาวครับของเฮียอะไรครับ แบบเป็นนวลเนียเลี้ยนเต็มระบบอะไรเงี้ย
อันนั้นแหละมันอยู่ตรงคาบของการคาบบักโง่
ไหนบักโอเข้ามายังเนี่ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แบบเลี้ยนเต็มระบบอะได้ปะ อ๋อแล้วบี้2ครับของเนี่ย
ขอฟังเสียงซาวหน่อยครับขอฟังเสียงซาวหน่อยครับ
โอ้โหพี่ก็ไปเล่น
โอ้โหเฮีย
วอลมั่งอะไรมั่งสองสอง
ขอฟังซาวหน่อยครับ คุณตำรวจเมื่อวานปะเนี่ยเอ้ยอันนี้คุณตำรวจเมื่อวานปะเนี่ย
อันนี้ผมมาในโลอีสานนะครับโลอีสาน
ตำรวจเมื่อวานปะเนี่ย อ๋ออันนี้น้องต้นคูณแล้วมอริชี่เหรอครับพี่
รุ่นใหญ่ดีแบบ
ครับ
สวัสดีครับพี่จินตา
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอันนี้พี่ลุงพลปะเนี่ย
จาหลอดครับจาหลอด
ไปเจอกันครับพี่ไปเจอกันครับพี่
จาหลอดอันเดอร์ล็อกครับ
ใช่เลยครับแต่หน้าแก่
ฮะ ภายไหนแก่ครับ
คุณนะครับ
โอ้โห โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ดเลยเหรอ
คือบอกสีครับ บลอได้รวยเลยครับ
หน้าแก่ก่อนถอดรองเท้าก่อน
โสดโสดป่ะครับเนี่ย
คุณให้ถอดรองเท้า
เป็นต่อไปหรอ
ฮัลโหลครับโสดป่ะครับ
อย่ามุ่งพี่อย่ามุ่ง
เออถามเนี่ยบอกว่าหน้าแก่เนี่ยถอดรองเท้าดิ
ผมเหรอครับ
มันดาว
เออมีมือคนเดียวที่พูด
จะใคร
โอ้โหโหแรงเกิน
พี่หน้าแก่โอซี
อ๋อโอเคว่าอะไรทำไมไม่หาสักที
โอ้โห ถอดแล้วอันนี้มาเป็น
ถอดรองเท้า OC เดี๋ยวครับมันจะได้
เฮ้ยกูเข้ามาเลยกูต้องไปตรงไหน
ฮะ OC ไม่ผมไม่ใส่รองเท้าอยู่ในบ้านครับ
ไม่พี่ลองไปใส่แล้วก็ถอดดู
รองเท้า OC เย็ดเมีย
โอ้โหเกินถอดกางเกงไหนอยู่ครับ
เฮ้ยอันจริง
ซื้ออย่างครับเนี่ยซื้ออย่างครับ ฮัลโหลครับ
เอยโย what's up man
เห็นหน้าเท่าๆกับทีมกันนะ เหมือนมึงสวยนะอีดอกสัตว์
เอ้ยกูไปสู้ไหนเนี่ย
ขับของขับของขับของมาเลย
กดอะไรกดอะไรไป
ให้มึงด่าหาพ่อมึงเหรอฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับซื้ออย่างครับเนี่ย
ชื่อแพตตี้ค่ะ พูดถูกปะวะ
คนใส่ครับเนี่ย
เย็ดผู้ชายแบดแบดขอบอกให้อุ้มไม่อุ้มเย็ดแม่
อุ้ย คนเหนือกับเจ้า
เจ้า
คิงคนบันไดเนี่ย ผมก็คนเหนือครับเหนือใต้มันนิดหน่อย
อ๋อ เราเหนือใต้ เราไม่พูดเจ้าอ่ะ
อ้าว
ไหนเหี้ยกูหาพวกมึงมาเจอเนี่ยมึงยืนตรงไหนกัน
อ่ะเราไม่พูดเจ้า
กูมาล็อบบี้
ซื้ออย่างนะครับจุ
แพตตี้
แพตตี้ มีแฟนยังครับ
ยังไงมึงแดดได้เขาเนี่ยฮะ
ยังนะครับ
อกหัก
โชคดีแล้วครับ เพราะว่าผมมาดามหัวใจให้ครับ สนใจป่ะครับ
สั่งคุณมาได้เลย
ยังนะครับ อะไรนะครับ
สั่งคุณมาใช่ไหม
แมนครับมันเป็นแบบพรหมลิขิต อาจเป็นเพราะผมลิขิตใช่ไหม
พี่แล้วมันนอนหลบอะไรตรงนี้น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนุ่ม
ใคร
ไม่มาด้วยกันมาด้วยกัน
ถือว่าไอขอ
แอบไงแอบไง
ไอ้เหี้ยมึงได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินมาดิ
มึงอยู่ตรงไหนกูมาขับของเลย
นี่กูอยู่กำแพงกูอยู่กำแพง
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมา
สวัสดีครับ
ไม่ได้ว่าดีมึงไอ้น้อง
เอาเฮ้ย
เป็นเฮียอะไรกูปะไอ้สัส
แล้วมึงคุยยังล่ะ
คุยอะไร
ว่า
เอากูปะ
ว่าเฮียงมึง
OC ดิ OC ดิ OC ดิ
What the fuck
ถ้าอยู่หนาหารมึงถือกูเปิดเลยเนี่ย
What the hell
17หรอ
โอ้โหทำส่งเด็กอินเตอร์คุย
แล้วมึงเป็นคุยอ่ะเป็นคุยอะไรอ่ะ
แพตตี้ครับตกลงเรื่องของเฮาเอาอย่างไรครับเนี่ย
ของเขาพ่อมึงนะของกู
เอา เขาอกหักมึงอย่ามาโน่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยอะไรไอ้สัส
เอาแล้วมึงคุยยังครับมึงคุยยังครับ
เป็นเฮียแหละเป็นคุยอ่ะ
เฮ้ยบอกโอ้มึงมาที่ผมมึงมาดิมันหาเรื่องกูเหรอ
กูมาแล้วเนี่ยกูอยู่หลังมึงเนี่ย
ให้มึงคนไหนดามดีโอมึงเป็นอย่างกับ
กูพายกระเป๋าอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูไปยินเสียงมัน
มึงลิงหูดิเฮ้ยมึงใส่แอร์พอร์ตกอล์ฟแล้วมึงเฟียวบ่มาหนีดิ
นี่เฮียอะไรไอ้สะ
กูแทงนะกูแทง
มึงมาวะไอ้ขั้ว
เอ้ย
ไม่แล้วหนูมีใจไหมล่ะ
ไอ้เฮียละไอ้กระซะไอ้นาเวนาเจนาดะไอ้ควา
เบาเฮียอะไรของมึง
ไอ้โง่เออ
คุณแพตตี้จะไปกับผมไหมครับเนี่ย
ไอ้ครับเนี่ยเฮียอะไร
คุณแพตตี้จะเลือกผมหรือ
ฝากไว้กับพี่เขา
เออกูดิ
เออมาเขาฝากไว้กับพวกผม
โอ้
เอาไว้ใจพวกผมครับ
คุณฝากไว้กับพวกเรือนนี่หรอ
เรื่องพ่อมึงไง
CPU แล้วเนี่ยเองจะเป็นเปา CPU ทำไม
ไม่ใช่เปา CPU เลยครับไม่ใช่ครับจ่าหลอด
ไอ้ขวฮัลโหลไอ้น้องเอ็งเงียบหน่อยดิรุ่นใหญ่เขาจะพูด
จ่าหลอดออน
เออรุ่นใหญ่เขาจะพูดเนี่ย
ไอ้เฮียมึงเป็นลูกกระจอกมันหล่อน้อง
มาพี่เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
เพื่อนกูไอ้สั
เขารุ่นใหญ่อะไอ้เฮีย
เพื่อนกูไอ้สัเป็นเฮียละ
โหลเฮีย
กูปะ
มึงเอากับเพื่อนกูปะ
กูเอากับมึง
ไม่กูไม่เอาเพื่อนมึงกูเอากับมึงเนี่ย
มึงก็มาว่ะมึงก็มาว่ะมึงก็มาว่ะ
ไอ้เฮียไอ้เฮียดาวนาเจนะดาว
มามึงมาเดิมหนึ่งเลยมา
ชิกตอก
เฮ้ยแอร์พอร์ตบลูทูธไหมนั่น
อะไรมึง
ทูแพล
ถั่วฝักยาวเข้าไปสัตว์ไม่รู้เหรอ
ไอ้เฮียละ
กูดูทรงแล้วทูแพลนั่นเนี่ย
ถูแพ้เฮียอะไร
ว่าเต๋อฟ้า
มันดูมันทรงเด็กอินเตอร์จัด
แน่นอนไอ้น้อง
ไอ้กุนขเมอมากกว่าไอ้เหี้ย
ฟังบอลลูเรื่อง
ไหนใครจิ้มเพื่อนกูใครจิ้มเพื่อนกู
อะไรนะ
กูดูทรงแล้วกูไออินเตอร์กุนคาแมนนั่นเนี่ย
กูคำแม่อะไร
ไหนใครจิ้มเพื่อนกูใครด่าเพื่อนกูใครด่าเพื่อนกูฮะไอ้เหี้ย
เฮ้ยจัดมันดิ
เป็นขวดละเป็นขวดละ
MC King จัดมันดิเพื่อน
เออ
โอ้ย MC King
มึงแรปแอเรีย51แล้วต่อยมันดิ
ไอ้เรากูจัดอะ MC King อะ
กดตะเฮล
เฮ้ย MC King มึงได้ยินไหมเนี่ย
อะไรมึงด่าเพื่อนกูเหรอคือมึงจะทำไมต้องด่าเพื่อนกูถามแค่นี้ฮะ
มันบอกว่ากูแบบหน้าเกลียดหน้าอะไรแบบ
อะไรมึงไอ้ควายตีหน้าสะลาวความเทะ
ดูมันพูดดิไอ้เหี้ยอย่าง
สะไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กน้อย
ไอ้เหี้ยมึงดูมัน
คำเหี้ยละมึงคำเหี้ยละ
เดี๋ยวกูให้เพื่อนกูจ่าเหี้ยมึงเก่า
กูเด็กอินเตอร์
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
ขอเหรียญหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อย่าไปพูดกับพวกเรียนเลยครับ
มามีเหรียญครับ ขึ้นหลังมาครับขึ้นหลังมาครับเดี๋ยว
ขอยึดด้วยได้ไหม
จะให้เหรียญ
ไม่ได้พี่อย่าทำเรื่องหนูไม่ชอบ
ก็ไม่ต้องเอา
เอออย่ามึงมาเรียนเฮียอะไรเนี่ยเฮีย
ขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อย
จะเอากี่เหรียญผมมี100 กว่าเหรียญเนี่ย
เอา10 เหรียญก็ได้พี่
คุยเรื่องมากจังวะ
ไหน
คำแก้วเอ้ยคำแก้วคำแก้วไปไกลไปคำแก้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อย่าคิดมาก
ผมมี20 เหรียญผมให้หมดผมให้หมดมา
ผมมี100 กว่าเหรียญเนี่ยเอาปะเนี่ย
เอาพี่เอาขอ
เอ้ยไปว่ะไปเอากับจ่ารอดไป
มา ไป
อะไรวะ
เสียเอาจากเหรียญครับ
เอา
เนี่ย
เศร้าเหรียญ
สามคนไหเลยเฮ้ยเขาต้องไปไหนก่อนนะเขาต้องไปไหนก่อนนะเพื่อน
ไปบ้านไมเคิลได้ไหมเนี่ย
แม่นเหรียญเอเลียป่ะเนี่ย
ฮะพี่หนูฟังไม่ออก
เหรียญเอเลียป่ะครับ
ไม่จะเอากี่เหรียญจะเอากี่เหรียญจะเอากี่เหรียญ
จะเอา10 เหรียญ
ไม่ใช่เอเลีย
ก่อนค้างก่อนเดี๋ยวให้ค้างก่อน
โอ้ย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 ซีซีโอ้ยเสียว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 
โอ้ย
ขอฟังซาวก่อนได้ไหม
ใช่
ไม่ได้พี่อะทำเรื่องพี่
เหรียญ Unreal ใช่ไหมเนี่ย
เหรียญอีเลียว
เอออีเลียวเนี่ย ผมมี13อันเนี่ยเพื่อนมึงมีคนละกี่อันเนี่ย
กูมี100 กว่าเหรียญเนี่ยพี่
ไป
เฮ้ยมึงมางูกูงูพิษอะไรอยู่
มึงไปไกลๆดิเฮ้ยสตีน
ไม่พี่ขอฟัง
เราไป
ขอฟัง
อะไรพี่
ขอฟังซาวก่อนได้ไหม
กูขอเล่นมึงหน่อยไหมเนี่ย
สวย
ไปบ้านไม่ขึ้นก่อนครับเดี๋ยวผมให้เลยให้หมดตัว
ไปบ้านไม่ขึ้น
ไปหนูกลัว
เฮ้ยอะไรอ่ะพวกแก๊งพม่ารังสิตไอ้เหี้ยพวกแก๊งพม่ารังสิตมาทำอะไร
คุณคาเมออกไปคุณคาเมออกไป
บ้า
พี่ครับ
คุณคาเม
เอ้ยโอ้โหเฮียสูตรเบนเทนแล้วจ้ะ
พี่ครับพี่
ว่าไงน้อง
ว่าไงน้อง
เห็นพี่ผมบ้างพี่ใส่หัวซันตาคลอสพี่
เห็นอยู่
ตรงไหนพี่
เห็นอยู่โซนใหม่
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับเหรียญ
แล้วมึงเป็นพ่ออะไรของมึงวะควาย
เก็ตผีเก็ตมันเนี่ย
พี่คนจักรยานนี่
ขอฟังซาวก่อน
ปลาเธอคำแก้วคำแก้วปลาเธอ
จักรยานหน่อยพี่
มาให้หมดตัวเลยเหรียญเนี่ยจะเอาไหมเนี่ย
เก็ตผีเก็ตมันนี่
เออเฮียปัญญาอ่อนพวกมึงอ่ะปัญญาอ่อน
โอ้โหตอนนี้ภารกิจผมก็คือหาสาวนะครับ
VIP อ่ะพี่
มาดีหาสาวดีบักจับจับ
ไอ้พวก
มึงหาสาวมาให้กูไปบ้านไมเคิลดิเหี้ยขอร้องล่ะ
เฮ้ยเรียนได้100%มาเลย
100% เลยนะพ่อรอแม่วันนี้ได้บ้านเนี่ย
ได้ครับ
ป้าเธอชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยเธอ
หนวดแดงครับ
สาวติดมึงขนาดนั้นเลย
เธอชื่ออะไรครับเนี่ย ซื้ออย่างครับ
หรือโอซีมันหล่อเนี่ย
อยาก
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
อยากเป็นคู่แก้วของไอหลอดป่ะครับ
โอ้โห
โอ้โหเฮียสาวเสียงใหญ่เจอกันเด้อน้อง
ครับพี่
โอ้โหบึ้มมาสัมเพสาวเสียงใหญ่กูนึกว่าเสียงใคร
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจ
นี่ผมพยายามหาสาวนะครับ ก็คือแบบผมหาสาวมาไม่มีใครมากับผมเลยครับมีแต่พวกเลื้อนจากอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ คือวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าวันหน้าแบบผมได้สาวหรือว่าได้อะไรมาแล้วผมจะแบบอัดคลิปให้ดูนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเป็นกำลังใจให้คอมผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วผมจะมาอัดคลิปแบบสีเซิร์ฟอะไรเงี้ยให้ดูนะครับแบบจ่ารอดออนทัวร์ทั่วอีทเลียวเดือนเดียวอะ เออ Unreal อ่ะจ่าลอดจะ on tour ทั่ว Unreal ครับเซิร์ฟทั้งเซิร์ฟนะครับ ติดตามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ จุ๊บมั่วตอนนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ ก็คือยังไม่จบคลิปนะครับ คือตอนนี้ผมได้ FC มาคนหนึ่งครับ มันเป็นใครก็ไม่รู้ครับ แบบมาขอติดตามพวกผมอะตอนนี้ผมก็ให้ใครมันแพมเฮียอะไรไปเนี่ย อันนี้ผมจะให้เพื่อนผมปะทะวาจากับพวกเฮียนี้ครับ ซึ่งแบบพวกเหรียญเต็มระบบอะไรเงี้ย
เ
เอ้ยใครมันพูดเหี้ยอะไรวะ
คือมึงอยากมีบทเหรอ มึงอยากมีบทหรือว่าเพื่ออะไร
เฮ้ยน้องน้องป้าป้าป้าน้อง
ไปกันส้นตีนไป
ไปไปพี่ไปไป
เฮ้ยเอ้ยมึงนักเลงแต่ไหนวะเฮ้ย
ไปดีไปดีไปดีไปกันส้นตีนไปไป
ไปหาเชือกกล้วยพี่ไปหาเชือกกล้วยพี่ไป
ชีวินชีวินชีวินจัดมาดิชีวิน
ไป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 กันส้นตีน
ชีวินด่ามาดิชีวินชีวิน
ไป
ไม่โอเวอร์อะไรมึงอย่ามา
เออเป็นเหี้ยอะไร
ชีวินจัดดิ
ของพวกกู
เลย
เออจริงพี่
มึงเหี้ยอะไรพวกยำมะม่วง
พวกกูไม่หยุดไอ้เหี้ย
จริงจริงจริง
พี่ชีวินพี่มันไม่มีค่ายพี่ได้หรอกพี่ไปพี่ไป
ไม่มีแวนใส่ไงมาใส่ในเกมเนี่ย
เออจริงพี่จริง
โอ้โหมันว่ามึงแวนลงเกลือมึงก็ดูถูกเกิน
โอ้โหเหี้ยมึงก็ดูถูกกูเกินเพื่อน
เอาง่ายพวกมึงอย่าเจ๋วไอ้เหี้ยเดี๋ยว
หนาวตายเลย
กูไม่ยำมะม่วงนะจะยำหน้ามึงแทนอ่ะ
ไม่ค่อยชอบหน้าหัวมึงย้ายไปล็อบบี้ได้ไหมวะ
เออมึงไปไหนก็ไปไปไปกันตีนนะ
แล้วกูชอบหน้ามึงตอนไหนเหี้ย
พี่กินซอยจูแล้วพี่หาเลือดอยู่ไม่ใช่พี่
เออเดี๋ยวพวกมึงสามตัวย้ายไปล็อบบี้ได้ไหมกูไม่ชอบหน้าวะ
แล้วมึงใครอ่ะ
คุยอะไร
มึงมาเกาะพี่กูทำไมวะเหี้ย
แล้วถ้ากูย้ายไปล็อบบี้แล้วกูย้ายพ่องไปบนสวรรค์ได้ปะ
ได้ก็พ่อกูว่าอยู่สวรรค์อยู่นะพ่อกูเป็นเทพเจ้าอ่ะ
เออกู
ไม่พ่อมึงตาย
เออ
พ่อกูชื่อซุดอะรู้จักเปล่า
ไม่พ่อมึงตาย
อะไรอ่ะ
เออพ่อมึง
ไม่ใช่พ่อ
ฟอร์มกู
พ่อมึงอยู่สวรรค์พ่อมึงตายไง
หรือดินซุด
โอ้เหี้ยเขาซุดหัวฟาดพื้นตายเลย
เออ
ฮัลโหลพี่ไปอุ้ยพี่
ไม่คือ
โกรธอะไรพี่เขาควักปลาฉลามนั่น
ไม่คือพูดดีๆมึงไปล็อบบี้ได้ไหมไม่ชอบนางปะ
ก็กู
แล้วมึงเป็นใครมาสั่ง
ไปก็ตีนได้ไหม
ชอบหน้ามึง ใคร
ชอบหน้า
ก็กูไม่ไปมึงคุยอะไรล่ะ
รู้จักมึงมั้งไอ้ตุ๊ด
ไม่ฟังนะไอคนที่บอกว่าจะต่อยพี่กูอ่ะพี่กูโหลด Fivem มาหาหีครับพี่กูไม่ต่อยไม่เล่นอาวุธอะไรทั้งนั้นอ่ะพี่กูมาหาหีเดียวครับ
มึงดูด้วยมันมีแขนไหมมึงจะต่อยกับมึงอ่ะมึงดูมือมันด้วยดูด้ามด้วยมันเล่นกับมึงไหม
พี่กูจ้องจะมุ่งอย่างเดียวครับไม่มีหรอกอาวุธต่อยอะไรกันอ่ะไม่มีหรอก
ไม่
มึงไม่ต้องมาวิชาคุณคแมใส่กูนะไอ้เหี้ย
เออมึงดูมือเขาด้วยเนี่ยเขาไม่มีมือใครจะไปต่อยมึงไอเออ
ใครก็ได้แถวเนี้ยเหี้ยมาวัดกับกูได้
เออ
ไปวัดกับมึงทำไม
ใคร
มึงเลิกต่อเวลาได้แล้วไป
พ่อมึงหรอไปวัดอะ ไปวัดไปทำบุญให้พ่อมึงเหรอ
เหี้ยมันล้อเกิน
เอาจัด เอ้ยมันชนรอทำไมเนี่ย
ที่ไหนร้าน
โอ้ยเหี้ยชั่วโมง15 บาทเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงชนทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เออไม่คือไอ้
มึงดูพี่กูหาผู้หญิงให้มึงกี่คนน่ะมึงดูดิ